ก็คนที่จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีดูแลความมั่นคงทั้งหมดก็คือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็คือพลเอกประวิตรนั่นแหละครับ รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลความมั่นคงมันต้องกำกับกระทรวงใดบ้าง หนึ่ง กำกับดูแลกระทรวงกลาโหม สอง กำกับดูแลกระทรวงมหาดไทย สาม กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สี่ กำกับดูแลศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต ห้า ดูแลกอรมน หก ดูแลเรื่องสภาความมั่นคงแห่งชาติผู้ได้ผูกขาดความมั่นคงทั้งหมด ท่านทั้งหลายครับ ถามว่า เพื่อไทยจะทำยังไง ก็คนที่จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีดูแลความมั่นคงทั้งหมด ก็คือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็คือพลเอกประวิตรนั่นแหละครับ ถ้าไม่ให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรจะมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลงานด้านความมั่นคงทั้งหมดกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำกับดูแลกระทรวงกลาโหมกำกับดูแลกระทรวงมหาดไทย สอบต สภาความมั่นคงแห่งชาติกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในอ้าวทุกอย่างทั้งหมดนะ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือหัวใจเลยนะ แล้วรัฐมนตรี ของพรรค พลังประชารัฐต้องนั่งกระทรวงกลาโหม ต้องนั่งกระทรวงศึกษาธิการ ต้องนั่งกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือเขาเรียกว่ากระทรวง ดี อี เอส ที่ชัยวุฒิจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขานั่งอยู่ตอนนี้ และกระทรวงดิจิตอลนี่เป็นกระทรวงที่พรรคเพื่อไทยต้องการนะครับ พรรคเพื่อไทยต้องการกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พรรคเพื่อไทยต้องการกำกับดูแลสอบต พรรคเพื่อไทยต้องการกระทรวงมหาดไทย นี่พลังประชารัฐบอกว่า ไม่เอาก็ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่ ต้องได้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลด้านความมั่นคงกำกับดูแลกระทรวงมหาดไทย ท่านดูสิครับ รวมไทยสร้างชาติผูกขาด พลังงาน พลังประชารัฐผูกขาด เรื่องความมั่นคง ชาติไทยพัฒนาผูกขาดเรื่อง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วภูมิใจไทยล่ะครับ อย่างเดิม ภูมิใจไทยแปดกระทรวงนะครับแปดตำแหน่งนะ เพราะมีผู้แทนราษฎรเจ็ดสิบเอ็ดคน ภูมิใจไทยเนี่ยเขาเคยได้รับข้อเสนอ จากพรรคเพื่อไทยว่าจะแถม กระทรวงพลังงานให้ แต่ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติจะดึงเอา กระทรวงพลังงานคืน ภูมิใจไทยเขาต้องได้รัฐมนตรีว่าการสี่กระทรวง ท่านทั้งหลายครับภูมิใจไทยหลักเลย คมนาคมเขาต้องดูแลสิครับเพราะปัญหาของเขามันอยู่ที่กระทรวงคมนาคมโดยเฉพาะ การรถไฟแห่งประเทศไทย และกรมขนส่งทางราง นี่สองหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานสำคัญนะครับ ที่จะมีบทบาทในการลงทุนประเภท แสนล้านในอนาคตก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทย และ กรมขนส่งทางราง ท่านทั้งหลายครับ นี่เขาบอกเลยต้องได้การรถไฟเขาต้องดูแลเรื่องเขากระโดง การรถไฟต้องทำสัญญากับครอบครัวชิดชอบทำสัญญากับโรงโม่ศิลาชัยของตระกูลชิดชอบทำสัญญากับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทำสัญญากับสนามแข่งรถช้างเซอร์กิต ให้กิจการของตระกูลชิดชอบ อยู่ในพื้นที่เขากระโดง ได้ต่อไปโดยการทำสัญญา ให้ เช่า การรถไฟให้เช่า นี่มันจะออกอย่างนี้ครับ ให้สนามฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่า ให้สนามช้างเซอร์กิตสนามแข่งรถเช่า ให้โรงโม่ศิลาชัยเช่า ให้บ้านคุณศักดิ์สยามบ้านคุณเนวินและบ้านหลังที่หัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยไปมีชื่ออยู่นั่นแหละ เช่าอยู่ในที่ของการรถไฟ ดังนั้นเขาต้องดูแล กระทรวงคมนาคมสิครับ และเขาต้องดูแลกระทรวงสาธารณสุข ว่ามันเกี่ยวกับนโยบายกัญชาของเขา กระทรวงท่องเที่ยว และเขาต้องเอากระทรวงอีกหนึ่งกระทรวง ซึ่งตอนนี้ เขาต้องการได้กระทรวงที่มันเกรดดีนั่นคือเขาต้องการได้กระทรวงพาณิชย์ แต่พรรคเพื่อไทยกำลังพยายามจะยัดเยียดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือกระทรวงวัฒนธรรมให้เขาแต่เขาไม่เอาครับ ไม่เอา ท่านทั้งหลายครับ แล้วพรรคประชาชาติจะเอากระทรวงอะไรนี่ล่ำล่ำ เลขาธิการพรรค เคยเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ วันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็อยู่ในสังกัดกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง จึงอยากจะต้องนั่ง กระทรวง ยุติธรรม แล้วพรรคเพื่อไทยเหลืออะไร พรรคเพื่อไทยเหลือหลายคนถามนะครับพรรคเพื่อไทยจะเหลืออะไร พรรคเพื่อไทยก็เหลือกระทรวงการคลัง พรรคเพื่อไทยก็เหลือกระทรวงเกษตร พรรคเพื่อไทยก็เหลือกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเป็นกระทรวงที่เคยอยู่ในการดูแลของ พรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่เอาพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมก็คือจะดึงกระทรวงที่พรรคประชาธิปัตย์เคยดูแลอยู่ มาดูแลเอง คือเกษตรกับพาณิชย์ และจะแถมกระทรวงพัฒนาสังคมเดี๋ยวนี้กำลังจะหา กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งนี่ ไปมอบให้พรรคภูมิใจไทยเพราะภูมิใจไทยเขาต้องการได้กระทรวงพาณิชย์ ท่านทั้งหลายครับ สภาพอย่างนี้ท่านดูสิครับ มันไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาลนะ แต่มันคือการหวงชามข้าว แล้วไอ้ที่ คุณเศรษฐาทวีสินได้พูดไว้ เป็นอมตะวาจาเป็นอมตะวาจาที่แข็งก้าว ว่าเขาเดินมาหกสิบกว่าวัน เป็นไข้ติดต่อกันสิบกว่าวันแล้ว ลำบากขนาดนี้ ผมไม่ยกกระทรวงดีๆให้พวกแม่งมันหรอก <laughs> ท่านทั้งหลายครับ นี่เศรษฐาทวีสินพูดนะ ลำบากขนาดนี้ ผมไม่ยกกระทรวงดีๆให้พวกแม่งมันหรอก ท่านทั้งหลายครับ อะไรคือกระทรวงดีๆ กระทรวงดีๆที่หนึ่งที่คุณเศรษฐามองก็คือหนึ่งกระทรวงคมนาคม นี่จะไปดึงออกมาจากพรรคภูมิใจไทย เขาจะให้เหรอครับ กระทรวงดีๆที่สองก็คือกระทรวงพลังงาน เขาจะให้เหรอครับ กระทรวงดีๆกระทรวงที่สามก็คือกลุ่มงานของความมั่นคงของประเทศทั้งหมดตั้งแต่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงกลาโหมสอบตสภาความมั่นคงแห่งชาติกอรมน ถ้าจะเอาพลเอกประวิตรไปร่วมด้วย ให้พลเอกประวิตรยกมือให้ เศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีนี่เขาจะต้องดูแลความมั่นคงทั้งหมด ท่านทั้งหลายครับ ถ้าดูองค์ประกอบอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่เห็นแนวทางเลยที่ รัฐบาลเพื่อไทย ที่จะเสนอคุณเศรษฐาทวีสิน ให้สมาชิกรัฐสภาไปโหวต แล้วมันจะโหวตผ่าน